ตุการณ์ครับที่จังหวัดหนองบัวลำภูครับ มีการกราดยิง มีผู้เสียชีวิตอยู่สามรายด้วยกัน ซึ่งก็เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ จั่งใดก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตนำ ในแง่ของผมครับ ดูแลเรื่องของประกัน ถ้าผู้เสียชีวิตครับทั้งสามรายมีประกันอุบัติเหตุ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ อยู่ในเงื่อนไขที่สิคุ้มครองได้บ่ ประกันอุบัติเหตุเด้ ตอบครับ เงื่อนไขอยู่ในความคุ้มครองครับพี่น้อง ประกันอุบัติเหตุครับ มันก็จะมีหลายข้อ ก็คือเงื่อนไขในการคุ้มครองนะครับ หนึ่งในข้อนั้นก็คือ เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมโดยเจตนา ซึ่งมันก็อยู่ในเงื่อนไขแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าการเสียชีวิตครั้งนั้นเกิดจากการทะเลาะวิวาทนะ บ่อยู่ในเงื่อนไขก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้นนะ ในการทำประกันอุบัติเหตุนะครับ อย่างเช่นที่ผมมีนะครับ ก็หลากหลายบริษัทครับ เบี้ยเริ่มต้นต่อปีอยู่ที่ 200 บาท คุ้มครองอยู่ที่ 100,000 มันเป็นประกันปีต่อปี ปีนี้เฮาเฮ็ด ปีหน้าเฮาอาจสิบ่มีเงินหรือว่าบ่สะดวกครับ เฮาบ่เฮ็ดก็ได้ ผมมาแชร์เอามาเป็นข้อมูลให้กันนะครับ ในนาม พ.ร.บ. ประกันภัยรถยนต์ ประกันชีวิตเฮ็ดแบบบ่บังคับยอดขาย ผมสรพงษ์ ค้าประกันครับ